สวัสดีผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้ง และครั้งนี้เราจะนำเสนอ ห้า อันดับสถานที่ท่องเที่ยวสุดสยองในมาเลเซียที่คุณสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย อันดับที่หนึ่ง รีสอร์ทร้างของบาบี้เบซาที่ตั้งก็คือบนเกาะบาบีเบซาของประเทศมาเลเซีย เกาะบาบีเบซาเป็นเกาะขนาดเล็ก มีความยาวเพียง สี่ กิโลเมตร โดยที่เป็นเกาะได้รับการยกย่องว่ามีแนวปะการังที่สวยงาม เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว กิจกรรมที่ไปทำก็คือการดำน้ำ การตกปลา การเล่นวินเซิร์ฟ พายเรือแคนู และการเดินป่าเชื่อกันว่าสมัยก่อนนั้นเคยเป็นที่หลบภัยของเหล่าโจรสลัดผู้โหดเหี้ยม โดยเจ้าตัวรีสอร์ทร้างนั้นจะตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเกาะ ถ้าเราเข้าไปในตัวรีสอร์ทจะเห็นกับตัวบาร์และตัวบังกะโลที่ยังคงมีอยู่ แต่สภาพนั้นจะทรุดโทรมอันมากเนื่องจากสภาพอากาศและผุพังจากการไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลายาวนาน อันดับที่สองซากเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ Liberator ที่กูนุงเตลาปักบูรุก ซากเครื่องบินนี้ตั้งอยู่บนภูเขาที่ชื่อว่ากูนุงเตลาปักบูรุก ห่างจากตัวกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปทางตอนใต้ โดยใช้เวลาเดินเดินทางด้วยรถยนต์ประมาณหนึ่งชั่วโมง ในส่วนของภูเขากูนุงเตลาปักบูรุกนั้น เป็นภูเขาที่มีสภาพเป็นป่าฝน โดยที่จุดยอดเขานี้เราจะได้พบกับซากเครื่องบินที่ได้ตกไว้บริเวณจุดนั้นและมีลูกเรือสูญหายตอนตอนนั้นเป็นเวลาหลายสิบปีด้วยกัน โดยภารกิจของพวกลูกเรือทั้งแปดคนนั้นก็คือ หลังจากการยอมแพ้ของประเทศญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาทั้งแปดถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่คาบสมุทรมาเล เพื่อที่จะทิ้งเสบียง ค้นหาค่ายกักกันเชลยศึก และทิ้งใบปลิวประกาศการสิ้นสุดของสงครามทุกอย่างดูราบรื่นไม่มีสัญญาณใดๆของปัญหาในภารกิจนั้น แต่สุดท้ายเครื่องบินของพวกเขากลับหายไป อันดับที่สาม สุสานชาวยิวที่ปีนัง โดยที่นี่จะเป็นสุสานชาวยิวที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ในเมืองจอร์จทาวน์ของปีนัง โดยที่เราอาจจะค้นหาสถานที่นี้ได้ยากสักหน่อย แม้ว่าจะมีป้ายชื่อภาษาอังกฤษแปะอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าก็ตาม สาเหตุเพราะมันตั้งอยู่ในลึกมากในตัวชุมชนและมีกำแพงสูงกั้นนั่นเอง ทางเข้าของที่นี่มีเพียงทางเดียวก็คือทางประตูหน้า โดยตั้งอยู่ ทางตอนเหนือของถนนจาลันไซนันอาบิดิน ถ้าหากเราไปถึงแล้วประตูนั้นล็อกอยู่ คุณจะต้องเคาะหรือตะโกนเรียกเจ้าของสถานที่ให้ออกมา หรือที่เขาจะออกมาเปิดประตูให้คุณเอง และเขานั่นแหละจะเป็นคนพาคุณไปเดินเที่ยวชมสุสานแห่งนี้เอง โดยที่หลุมศพที่เก่าแก่ที่สุดนั้นสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า และหลุมศพที่สร้างขึ้นใหม่ที่สุดนั้นสร้างขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง อันดับที่สี่ ถ้ำโกมันตง ถ้ำโกมันตงหรือแหล่งกบดานอันยิ่งใหญ่ของเหล่าแมลงสาบ ตั้งอยู่ที่เนินเขาโกมันตงในรัฐซันกาดา ขออภัยในรัฐซันดากาของประเทศมาเลเซีย โดยเช่นเดียวกับถ้ำหลายแห่งทั่วๆไปในโลกนี้ ถ้ำโกมันตงเป็นที่อยู่ของค้างคาวหลายล้านตัว แต่ที่เยอะกว่านั้นคือเป็นจำนวนที่น่ากลัวของเหล่าแมลงสาบและปรสิตที่อาศัยอยู่นั่นเอง โดยที่ถ้ำแห่งนี้ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่สำหรับนักท่องเที่ยว แต่อย่างน้อยก็เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความงามของธรรมชาติที่แท้จริง โดยภายในคุณจะได้พบกับมูลสัตว์มากมาย ที่เป็นแหล่งดึงดูดแมลงสาบและปรสิตจำนวนมากให้มารวมตัวกัน ในถ้ำนี้มีแมลงสาบจำนวนมากจนสามารถเห็นพวกมันเกาะและไต่ยัวเยี้ยบนกำแพงเป็นฝูงใหญ่ ทำให้ผนังถ้ำนี้ถูกทาไปด้วยสีดำ สวยงามได้อย่างน่าขนลุกซะจริงๆ อันดับที่ห้า เกาะงู เกาะเล็กๆในทะเลจีนใต้ ที่คลืบคลานไปด้วยงูทะเลมีพิษ เกาะนี้มีชื่อจริงๆว่า กาลัมปูเนียนดามิ ตั้งอยู่ในอุทยานปูเลาติกา ซึ่งในอุทยานแห่งนี้ มีเกาะทั้งหมดสามเกาะด้วยกัน ซึ่งเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แม้ว่าเกาะที่ใหญ่ที่สุดคือเกาะติก้านั้นจะขึ้นชื่อเรื่องสถานที่อาบโคลนจากภูเขาไฟตามธรรมชาติ แต่เกาะที่เล็กที่สุดอย่างเกาะ กาลัมปูเนียนดามิด เกาะนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ผ่อนคลายและน่าสนใจกว่า นั่นก็คือ การต้อนรับจากงูพิษมากมายนั่นเอง งูพิษที่แสนจะน่ารักเหล่านี้ ในแต่ละวันพวกมันจะออกล่าหาปลาไหลและปลาตัวเล็กๆในน่านน้ำลึกมากิน และก็จะกลับคืนสู่ฝั่ง เพื่อย่อยอาหารและนอนหลับพักผ่อน แม้ว่าแถบนี้จะมีงูพิษทะเลมากกว่างูเห่า แต่พวกมันก็ค่อนข้างจะรักสันโดษ ไม่ทำตัวก้าวร้าว และก็กัดคนในบางครั้งเพียงเท่านั้น ในตอนที่พวกมันถูกรังควาน เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นเรื่องง่ายมากที่คุณจะพบกับเหล่างูในเกาะแห่งนี้ แต่ตราบใดที่นักท่องเที่ยวยังทำตัวให้อยู่ในกฎเกณฑ์ ชีวิตของพวกเขาก็ตกอยู่ในอันตรายเพียงเล็กน้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับสถานที่ท่องเที่ยวสุดสยองในมาเลเซียที่คุณสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ ในตอนอื่นๆจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกันไว้ได้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดี